2 3
เย้
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
ว้าว
21 22 23 24 25 26 27 28 29
30
30
สามฝั่งไหนสามฝั่งนี้30
31
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามอยู่นี่ค่ะสาม
3
ชูสามขึ้นมา อันนี้กำไว้ 10 20 30นั่นคือ
30
30
31 32 33 34 35 36 37 38 39
สี่
40
สิบ
40
40
41 42 43 44 45 46 47 48 49 20
ห้า
5
10
10 51 52 53 54 55 56 57 58 59
เยี่ยมมาก เพิ่มนิ้วนี้ขึ้นมา
7
หกห้าแล้วก็60
60 61 62 63 64 65 66 67 68 69
แล้วก็เพิ่มนิ้วนี้ขึ้นมาเป็น70
70 71 72 73 74 75 76 77 78 79
เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งนิ้วเป็น80
80 81 82 83 84 85 86 87 88 89
เก้า 90 ทำชูอย่างนี้
90
แล้วก็10กำมือไว้กำมือไว้ฝั่งนี้90
90 91 92 93 94 95 96 97 98 99
99อย่างนี้เลยสองมือพร้อมกันเลย99เยี่ยมมาก
ชอบดีไหม
99ทำอย่างนี้ไฮไฟหน่อย
ชอบดีไหม
99ฝั่งนี้ด้วย
อะไร
นี่คือ99นี่ก็90นี่ก็9ก็แปลว่า 99
ไข่อาทำได้แล้ว
เย้เย้